อ้าว มา ดูมา เอาเบิ่งนะพี่น้องสิว่านแหให้เบิ่งแต่ว่าก่อนสิว่านต้องเอาหัวอาหารรอมันก่อน นี่ อันนี้บ่ได้ให้บอกว่าหน่อยว่าหลายเด้อ ให้บอกว่าว่านแหแตกหรือบ่แตก ตัวไหนจะเป็นตัวโชคดี
จังซี่ล่ะแม่ว่ามึงสิละบ่ได้จ้า
โอ้ วันเนี้ยปะนี่บ่ได้กับปวดกันแล้วเนาะ
บ่ได้บ่ทันเนาะ
ฮะ
บ่ทันเนาะ
วาย ข่อยก็บ่ได้กระจอกปานนั้นเด้อพุ่นเห็นบ่โอ้ เรียบร้อยเจ้ามาปลดเด้อ
ไว้
โอ้โห เอามาลุ้นกันนะครับ ครั้งเดียวพอนะครับ คุยได้นี่ ภาษานี่หลายกว่าสาจาทรงเด้อ บ้านอยู่สายจาทรงได้สามตัว คุยแต่ว่าปลาหลาย ผสมคุย เบิ้ง อยู่นะเผยนี่สง เบิ้งเอาเจ้า อันนี้บ่คุยเลยนี่ บ่คุยพร้อม ข่อยบ่มีการคุยพญายชงเจ้าเบิ่งเอา
พอเลยมาขึ้น
พอเลยครั้งเดียว
เก่งมาก
นี่เห็นบ่
เก่งมากเลย
เดี๋ยวคนมาเอาเจ้า ไปจับขา
ปะค้อนมาดึงเอาได้ป่ะ
เออให้จ้าทรงมึงเนี่ย เดี๋ยวจะให้อ้างจ้าทรงกันนะเอา
เอามันจะไม่หลุดออกนะ
รู้ตรงไหนเอาจ้าทรงเจ้ามาเบิ่งเอาพุ่น เบิ่งเอาเจ้า
<laughs>
ฝ่ายเจ้ามันบ่มี เอาตัวข่อยลงมีปลา สี่หาตัวนึง เอาพุ่นมึงเนี่ย เรียกเอา เบิ่งเบิ่งเรียกเอาจ้าทรงเจ้าพุ่น บ่ได้คุย บ่ได้คุยบ่คุยคือสาเจ้าดอก